สวัสดีค่ะ จารุดา ลดาวันวิวัฒน์นะคะ เกษตรอำเภอยี่งอค่ะ ก็จากการที่ได้ร่วมงานกับรอบีอะห์ บือราเฮงนะคะ หรือว่าน้องบีนะคะ ก็เห็นว่าน้องบีนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะ มีความรับผิดชอบต่อการทำงานสูงนะคะ งานไหนที่มอบหมายให้น้องบีทำนะคะ ก็จะหายห่วงได้เลยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่มีการคิดวิเคราะห์วางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นคนที่มี เป็นคนที่กล้าแสดงความคิดเห็นนะคะ กล้าคิดนะคะ แล้วก็กล้าที่จะทำในสิ่งที่แตกต่าง แต่เป็นไปในทางที่ดีนะคะ ที่เห็นได้ว่าสร้างผลงานไว้กับการขับเคลื่อนงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรไว้อย่างมากมายนะคะ ไม่เฉพาะกลุ่มแม่บ้านนะคะ ก็ยังมีในส่วนของกลุ่มยุวเกษตรกร หรือว่า Smart Farmer Young Smart Farmer ล้วนแล้วแต่เป็น สิ่งที่ น้องบีนะคะ เป็นคนที่รับผิดชอบงาน แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้เห็นเด่นชัดเป็นเชิงประจักษ์ได้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากคณะกรรมการนะคะ ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ความตั้งใจในการทำงานของน้องบีนะคะ ที่เสียสละทุ่มเทจิตอาสาในการทำงานมาโดยตลอดนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ คิดว่าปีนี้นะคะ ก็คงจะ ประสบความสำเร็จดั่งตั้งใจในการเป็นเกษตรตำบลดีเด่นนะคะ ซึ่งก็คิดว่าสามารถเป็นเกษตรตำบลดีเด่นนะคะ ตัวแทนของจังหวัดนราธิวาสเพื่อไปแข่งขันกับจังหวัดอื่นๆ หรือแม้กระทั่งภาคอื่นๆ ได้อย่างน่าภาคภูมิใจค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ในนามกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนากอนะคะ อยากจะมาพูดถึงและชื่นชมน้องวีเกษตรตำบลของเราค่ะ น้องวีจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือกลุ่ม พัฒนา คนพัฒนาสถานที่จนกลุ่มได้รับมาตรฐานและดำเนินการและการดำเนินงานของกลุ่มจนกลุ่มได้รับรางวัลต่างๆค่ะ เราจะเป็นพี่เป็นน้องกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดมาค่ะ ในนามกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนากออยากจะขอให้น้องบีประสบความสำเร็จในการประกวดในครั้งนี้ค่ะขออวยพรให้น้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและขอคณะกรรมการขอให้น้องบีได้ที่หนึ่งระดับประเทศนะคะค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อ่าครับผมนายอับดุลลาติฟจาแจอ่าผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านผมประตำบลจบอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส อ่าในนามของประธานกลุ่ม กาแฟบูโดโรบัสต้าตอนนี้ อ่ากลุ่มของเราก็ได้จบวิสาหกิจชุมชนแก่แก่ของของเกษตรอำเภอ ในนามของเนื่องจากอ่ากะบีเนี่ยเกษตรตำบลของเราก็มาผลักดันปรึกษาหารือและก็ได้มาคุยกับคณะกรรมการของเราว่าจะทำยังไงอ่ะ ให้ผลิตภัณฑ์ของเรานี่ยกระดับ จากชุมชนสู่ตลาด ชาวนราธิวาสนี่ก็ได้ชิมและก็ได้สนับสนุน กาแฟบูโดโรบัสต้า ของของเรา ผมก็ภูมิใจในนามของประธานก็ ภูมิใจและก็ กะบีได้มาช่วยงานและก็ได้ประสานงานและก็ได้จดวิสาหกิจชุมชนได้ผลักดันเรื่องกาแฟเนี่ยแล้วก็ ไปประชุมเครือข่ายจนไปที่ กระบี่นะครับได้ทางโครงการทุกสิ่งทุกอย่างครับ ในนามของประธานก็ขออวยพรกระบี่ ได้รางวัลที่หนึ่งในการประกวดครั้งนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนะครับผมชื่อนาย อับดุลเราะห์มานสุกุมุ อกมบ้านแยะหมู่ที่สามตำบลจอบอกอำเภอยี่งอนราธิวาสนะครับได้มีส่วนร่วมกับ เกษตรประจำตำบลในการช่วยเหลือประชาชนเกี่ยวกับงานเกษตรงานเกษตรกรในในพื้นที่ตลอดจน กะบีเองก็ได้มีการช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับซึ่งกับผมเองก็ในฐานะเป็นอกมก็ได้รู้สึกภูมิใจที่มีกะบีเป็นอยู่เบื้องหลังเป็นคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังในการพัฒนาด้านการเกษตรสุดท้ายนี้นะครับผมก็ในนามตัวแทนอกมตำบลจอบอกก็อยากให้กะบีก็ได้รับการ พิจารณาในระดับดีเด่นในระดับจังหวัดต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ ผมมูฮัมหมัดซัมซุดินเซนมาดนะครับ เป็น Young Smart Farmer ของอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี หกสิบเอ็ด ได้รับการแนะนำจากพี่บีนะครับเจ้าหน้าที่เกษตรของอำเภอยี่งอว่า เครือข่าย Young Smart เนี่ย จะสามารถต่อยอดแนวคิดวิธีคิดกระบวนการ ในการต่อยอดผลิตภัณฑ์ และก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เกิดความยั่งยืน เมื่อเข้า Young Smart นั้นสามารถ ได้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆต่างพื้นที่ต่างจังหวัด และก็ทั่วประเทศมากยิ่งขึ้นครับ ก็ในฐานะ Young Smart Farmer ของอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่บีเจ้าหน้าที่เกษตรของอำเภอยี่งอ ที่มาช่วยเป็นที่ปรึกษาช่วยผลักดันให้กับ Young Smart Farmer ในอำเภอยี่งอหลายๆคน สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้จริงให้กับคนในพื้นที่อย่างผมเองแล้วก็ สมาชิกเครือข่าย Young Smart Farmer ในอำเภอยี่งอครับขอบคุณครับ